สวัสดีครับ นายวิศวัชร์ ชุติวรเจริญชัย รหัสนักศึกษา 5310061204 นะครับ ผมจะมาทำชิ้นงานชื่อว่าตัวประคองเบาะนะครับ ขั้นแรกก็สร้างระนาบสร้าง part ขึ้นมาก่อนนะครับ เลือก Right Plane นะครับ Insert 3D Sketch นะครับ เลือกมุมมองเป็น Isometric นะครับ หลังจากนั้นใช้คำสั่ง Line นะครับ สร้างเส้นขึ้นมาในแนวตั้งก่อนนะครับ แล้วก็ไปตามระนาบไปทางขวานะครับ แล้วก็เลือก Center Line นะครับ กดแท็บนะครับ เพื่อให้ไปตามแนวแกน หลังจากนั้นใช้ Smart Dimension กำหนดให้เส้น Center Line เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมีความยาว 140 มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นก็สร้าง Center Line อีกเส้นหนึ่งตั้งฉากออกมาในอีกแนวระนาบนะครับ Smart Dimension นะครับ ให้ Center Line เส้นนี้ยาว 27.5 มิลนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็สร้างลายขึ้นมาที่ปลายจุดนะครับ
ครับ ไปเรียบร้อยหมดแล้ว
โอเค
ไฟเลี้ยวมันต้องมันไม่เข้ากับเลนอ่ะ
ให้มีความสูง 40 นะครับ
เออไม่ตรงมันน่าจะ
แล้วก็สร้างลายที่จุดปลายปิดนะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็ Smart Dimension กำหนดนะครับ ให้เส้นสูงเรามีความสูง 25 มิลนะครับ ก็เส้นนี้มีความยาว 100 นะครับ โอเค หลังจากนั้นใช้ fillet นะครับ ลบที่ 10 มิลนะครับ ที่ตรง 2 ปลายนี้นะครับ แล้วก็ fillet 35 มิลนะครับ ที่เหลี่ยมที่เหลือนะครับ ได้รูปตามนี้นะครับ หลังจากนั้น ผมก็จะทำการใส่ plane เข้าไปนะครับ ผมก็จะไปที่ insert นะครับ reference ออกจากแบบนี้ก่อนนะครับ reference geometry plane นะครับ ผมจะเลือกที่จุดนี้กับเส้นนี้นะครับ ยืนยันนะครับ แล้วผมก็เลือกไปที่ normal to นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการสร้างวงกลมขึ้นมานะครับ เป็นตัวโปรไฟล์นะครับ ให้มีรัศมี 8 นะครับ โอเค
ไม่บอกไอ้
นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง sweep แบบ thin feature นะครับ สร้างท่อเหล็กความหนา 1 มิลลิเมตรขึ้นมานะครับ โดยการไปที่ feature นะครับ sweep boss base เลือก profile นะครับ โอเค จากนั้นเลือก thin feature นะครับ 1 มิลลิเมตร จากนั้นกด ยืนยันนะครับ เรียบร้อยนะครับ กลับไปดูที่ ISO นะครับ ได้ตามนี้ จากนั้นครับ แล้วก็ ทำการใส่ค่าวัสดุให้มันนะครับ แล้วก็เลือก ครับ เลือก metal นะครับ เป็นโครเมียมเพจนะครับ ผมก็ลากโครเมียมเพจไปใส่ ทั้งชิ้นเลยนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นชุบโครเมียม ครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ